ทุกคนมึงเด้อนี่คือนี่มันส่วนมันมึงจะโอนทำไมนี่นี่ทุกคนมึงแม่มันรักมันแล้วมันกระถ่มไว้มันเป็นละกุกมันรักขุดเบิดมันขุดมันซับเอาครึ่งหนึ่งมันกระปุกไว้นี่มันการซับเอาครึ่งหนึ่งมันกระปุกไว้บนได้น้อยในแถวนี้มันซับเอาเบิร์ด เด้อทุกคนมันต้นโจนโจนสมัยนี้รักมันต้นแบบบดตองงัดเลยขุดเอาแถวนี้มันขุดบดคือสีได้หลายเป่าเติบมันขุดแล้วมันกระปกไว้คือเก้าวไงบูมีอย่างเกิดขึ้นที่แทบบูมีอย่างแล้วนะ่งมับเอบเบิดแล้ว มันเห็ดคือเกาคือเรามีส่วนมันต้นไปเบิงเด้อสวนมันต้นแคมทางนะมันซับเอาเบิดแล้วหักนะเหลือแล้วนี่มันกับปุกไ้เห็ดคือเกาคือดูมีอย่างเกิดขึ้นนี่เบิงบอดีบูฮู้สำเนาว่ามันรักมันต้นเท่านะใครมีส่วนมันต้นแคมทางเราเบิงเด้อ แถวนี้มันงัดแถวนี้มันกลนออกเบิดมันต้นแถวนี้บุรหรือะมีเตกโกม,มันมีมันตกไว้มันเ,เ,เจ้าเดายอยู่เคมทางมันลลกมัดมันขุดแนวนี้เบิดน่ะ